สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องของน้องตามน ดงหมากแงวอีกแล้ว กะมื้อนี้ก็สิมาแกงหอยให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ ก็ไปเบิ่งเลยว่าน้องตาสิเริ่มเฮ็ดแนวใดกัน นี่หอยขัวมาแต่มื้อนั้นเนาะ ในความใหญ่ของเพิ่น น้องตาขัวมาได้สองสามมื้อแล้วแหละ หอยนะ อั่น เราก็ทำการล้างก่อนเป็นอันดับแรกเนาะ ล้างหนึ่งน้ำสองน้ำพู้นแหละพี่น้องเอ้ย หลังจากนั้นเราก็สิล้างอีกน้ำหนึ่ง <laughs> เพราะว่ามันบ่พอเนาะ
ล้างให้มันสะอาดเลยแล้วก็
มันยังแบบมีขี้ดินอยู่หั้นนะ เราก็ต้องล้าง
ล้างสองสามน้ำพู้นแหละเนาะเพื่อว่าเพราะมันเป็นหอยขัวมันมีขี้ดินเดะซะเราก็
ทำความสะอาดหอยมันเราเอามาจากดินนะเราบ่ได้งมเอา หลังจากนั้นก็ ต่อยก้นเอ้อ คนไทยเอิ้น
ต้องล้างให้มันสะอาดเนาะพี่น้อง
ทุบก้นหั้นนะ ต่อยก้นออกนี่เห็นบ่ หอยไข่พี่น้องหน่วยใหญ่ใหญ่แซ่บกินนะ
ล้างให้มันสะอาด ให้มันสะอาดลูก
แล้วเราก็ ต่อยก้นไปเนาะ ไฟหวดข้าวก็ลุกวาบวาบอยู่ข้างๆนะ เพราะว่าบ่มีขาตั้งกล้องก็เลยตั้งใส่ก้นคุเนาะ <laughs> เฮ็ดไปผู้เดียวพี่น้องเอ้ย คือเก่าหั้นล่ะ เรือนครัวน้อยของเราคือเก่า ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเอ้ย บ่มีแนวกิน ก็คิดพ้อแต่หอยนี่แหละ มื้อวานนี้กินปูเนาะ มื้อนี้กินหอยพี่น้องเอ้ย บ้านนอกบ้านนาเราก็ประมาณนี้แหละ หาอยู่หากินมาก็เฮ็ดกิน บ่ได้ซื้อปานใดดอก เพราะว่าเราบ่มีเงิน บ่มีเงินซื้อ งานบ่ได้เฮ็ด การบ่ได้ทำก็แบบนี้แหละ ก็เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยพี่น้องเอ้ย นี่เนาะเป็นบ่อนตั้งกล้องของเรา <laughs> อันนี้ตั้งใจนี่มันก็เลยบ่เห็นหอย หอยมีตัวใหญ่ๆอ่ะบ่เห็นซ้ำเสียดาย นี่พี่น้อง เลือกเอาแต่ตัวใหญ่ได้ตัวน้อยบ่บ่เห็น แกงแลงพี่น้อง เฮ็ดการต่อยก้นมันออก ตุยดุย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  อันนี้ก็เป็นหอยที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยเนาะ เตรียมใส่หม้อพี่น้องเลย ก็เลยมีข้าว อันนี้ข้าวเบื่อเนาะ ใส่พริกสองหน่วย เพราะว่าเราใส่พริกหลายบ่ได้ย้านเผ็ดเนาะ มาแล้วก็เราสิทำการซอยข้าวเนาะพี่น้อง บ่รู้คนไทยเพิ่นเอิ้นว่าหยัง แต่ว่าคนลาวเพิ่นเอิ้นว่าซอยข้าว อัดตู้ก่อน อยู่คนเดียวได้มื้อนี้ เราก็ซิดน้ำใส่แล้วก็ลูบเนาะ แล้วก็ไปเอาหวดข้าวมาใส่ มีข้าว <laughs> นี่คือวิธีการสายข้าวของเราเนาะ สายข้าวก็ร้อนมือเด้ <laughs> บ่รู้จักสิพากย์เสียงจั่งใดนะ เราบ่พากย์บ่เก่งปานใดนะพี่น้อง ก็สิมีเสียงรบกวนแหน่เด้อ ลูกชายข้อยมันดื้อ
ไม่ออก
ความดื้อนี่บ่มีคนถ่อเลยเนาะ ลูกชายข้อยนะ <laughs> เนี่ยจกข้าวเย็นมาให้หมาเนาะ แล้วเราก็ อ้อ ลืมติบข้าวอยู่นอก ออกไปเอาก่อน เพราะว่าเราคนละติบเนาะ ใช้ติบข้าวสองอัน นี่ก็เอาข้าวเย็นหลายหลาย เพราะว่าเราบ่ได้นั่นเนาะ ถ้าเราปนกันมันก็สิเหนียวโพด ก็เลยจ่งไว้ให้ปลา <laughs> ปลามันกินบ่เบิดยังเหลือน้อยหนึ่ง เราก็ทำการเอาข้าวเย็น เอา เอา เอาข้าว <laughs> ใส่ติบไผติบมันเนาะ แล้วก็เก็บ เก็บที่ปูสายข้าวไว้ ไปต่อ ที่ไปเบิ่งหม้อแกงแล้วบัดนี้ กำลังได้ที่พี่น้อง กำลังได้ที่ หอมหอมแซ่บแซ่บเลย ใบผักอีเลิศเนาะ เรากำลังจะไว้ ตอนนี้ก็กำลังพดวะวะ กำลังเป็นตาแซ่บนะ กำลังหอม กำลังส่งกลิ่น หลังจากใส่ใบผักอีเลิศไปแล้ว อุ้ย เป็นตาแซ่บขนาดเลยเนาะพี่น้อง ไผว่าบ่แซ่บเนี่ย บ่ได้
มาพี่น้องกินข้าวนำกัน แกงหอยคือเก่า
คลิปก็ตัดจบไปก่อนเนาะพี่น้อง เราอัดคลิปบ่เหิงเนาะ มันก็เลยตัดจบไปก่อน
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย